ครับก็สวัสดี FC ทุกคนแล้วนะครับ วันนี้นำในชลประทานมาแน่งแล้วครับ เดี๋ยวเราพาทุกคนมาตอดที่หน้าปากท่อกันนะครับ ก็เมื่อวานผมลองขับรถดูก็ เห็นเจออยู่หลายตัวนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราตอดแหกันแต่จังหวะตอดผมจะไม่ส่องไฟนะครับเพราะเดี๋ยวพอส่องไฟมันจะ ว่ายเข้าในลูกตอไหมนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาตอดกันเลย ไปได้ไหม ไปได้ไหม
หมดแล้ว
โอ้โห ได้นะครับ FC มาดึกมาดึกมาดึก ได้ครับได้ครับได้ลูกปลานะครับมา นี่ ได้ลูกเก้านะครับ
มีกุมาร
นี่ครับลูกเก้า ต่ำลูกเงี้ยนี่ต่ำลูกเงี้ยตรงปลาโจนกันร้อยนะครับปลานี่ ก็จะตับกัน ลูกหมอมนะครับมันต้องเรียก ก็มีกุ้งด้วยนะครับนี่ <laughs> กุ้งก็ติดกันนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปต่อกันดีนะ อันนั้นเลยไหม โอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อได้ตรงนี้เลยก่อนละ พอไปแล้วครับผม โอ้โหได้หลายตัวครับได้หลายตัว นี่ ได้หลายตัวเลยนะครับ เป็นลูกเก้า ไปตรงนู้นก่อนเลย
ไป
รุด ไป ก่อนเลย จับที
โอ้โหข้าวด้านในนะ ไอ้สุดเลย
ตัวเต้าเป็น
ตัวนั้นมีมา ตัวไอ้นั่นเยอะ
อืม
ว้าวโน่โน่
อืม
ได้หลายตัวนู่นนะทีนี้นะ
โอ้ ถ้ามาทำได้ถ้ามาทำได้ ตอน ได้
จะกูตายนี่
ตอน ตอน
นั่น
ตอน ส่วนก็ได้สอน
หลายตัวหลายตัว
ตอน ได้
หลายตัวนะครับทีนี้10 กว่าตัวได้นะครับเป็นลูกเก้าต่างนั้นเลย มันทำไม
อย่างเลย
นี่อย่างเลย นี่ครับตัวแรกแค่3 ตีนะครับได้มามากเลยครับผม คุยไหม
ปิดไว้ ตรงก็อย่าปิดกล้วยก่อนนะครับ เดินปนมานี่นะ เพชรอย่าไปต้องกล้วยฮัลโหล ต่อไปแล้วนะครับ
ได้
ได้โจรได้โจรโจรโจร นี่ป่ะโจรด้วยนะครับเดี๋ยว ลุดเลยนะลุด มาบ้าง
ไม่รู้
อุ้ย นี่
โอ้
ติดปลาช่อนด้วยนะครับ
ปลาหม้อ
มีปลาหม้อด้วยนะครับมีปลาช่อนด้วย
ปลาหม้อช่วยเลย
รอบนี้ สุดยอดรอบนี้สุดยอด มีปลาช่อนปลาหม้อกันนะครับ มีปลาหม้อตัวนี้ใจช่วยเลย
ดำ
ตอนนี้ อากาศบ้านผมก็เริ่มจะดีขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีจะพอลมมาแล้วนะครับลมออกนะครับ แล้วก็ฝนก็หยุดตกประมาณ2 วันเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันนี่ตกหนักเลยหรือไม่ก็ไม่แน่นอนนะครับผม เอาไปปัดได้ไป
นี่จุดเด็ดครับผม
<laughs> มือกลองผมครับจัดเจนนะครับ นี่ ไอช่อนนะครับ นี่ครับไอช่อนหนึ่งตัวกันนะครับนี่ ปั้นเลย มัน นี่แหละมั้ย โอ้ บีแว่นเลย
ทำอะไรไป
เนี่ยคุณต่อตีแม็กไปเลยใช่หวะได้ไหม
ฮะ
เกี่ยวอะไรมาเนี่ย
เดี๋ยวเม็ดเลย
ไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก็ต้องบินตรงขึ้นมาแล้ว
กูเลยกับฟ้าเลย
หมา
นู่นนู่นตะเพีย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 น
อู้
ร้อยเลย
จับโอ้จับตะเพียนโอ้จับตะเพียน
ร้อยร้อยร้อย
อ๋อนี่ครับตะเพียนนะครับ
อู้ ได้ตัวนู่นหรอกนี่
โอ้ นี่ครับตะเพียนนี่ครับนี่ครับ เอ้า ไปตุ้งก่อนตายกันอย่างไป
มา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 
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าลงน้ำอย่าลงน้ำ
นี่กับตะเพียนตะเพียนกับผมตะเพียน
ไปมาสิตุ้งไป โอ๊ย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 
กี่เซนเนี่ย
เส้นถึงครับ
โอ้ ลูกปลาไปอะไรกันนะ
นี่ครับ ไม่รู้ว่ารุดมั้งไหมนะครับแต่ว่าลูกปลาติดหมังนะครับ
โอ้ลูกปลาลงเลย
โต๊ะโต๊ะ
โม่เต็มหมดเลย
โต๊ะโต๊ะ
เดี๋ยว ตกแดงไหมดี
เฮ้ยเฮ้ยยังโม่ไหมวะ
เพื่อลูกมันดึก
ว่าปลาหมาแต่ว่าเขาอยู่เดี๋ยวตื้อนี่ ไปเนี่ย
ตู้
ไล่เลยครับทีนี้ กูกติด ยากกัน
ตู้
แค่เลยกับจึงจะโม่
ไป
เต็มหมด เต็มหมดเลย
ไล่ตัวเลยนะครับ เดี๋ยว ไป มาแกตีกล้วยนี้มา นี่มาแกตรงนี้เลยมา
ไปจกตังปลามาดู
นี่ดูครับนี่ FC นี่ โอ้
ไปจกตังปลามาก่อนดู
เยอะเลยครับ ไม่ต้องเอา ฟิววัดเราต้องไป เดี๋ยวมาเจอกันก่อนนะครับ ได้ตัวนะครับได้ตัว ใช่เลยฟิวได้เลย นี่ครับนี่ ไปจากน้องนะลุงควันเลย
บูบูบู
ไปจากน้องนะลุงควันเลย
บูบู บูออกเรือนี่
ไม่คุยเดี๋ยวปูลุงควันก่อนเดี๋ยวลุง
มีปลา อาทิตย์กัน
เดี๋ยวก่อนก่อนพอดี หมากนะครับติดที่นี่หมากเลย นั่นแหละครับต้องตอด ต้องดับไฟนะครับถ้าไม่ดับไฟคือมันจะก้าวในหลุมตอมันเลยครับ นี่ครับพี่
เดี๋ยวปลา
ปอโม่มั่มเนาะ
ตัวติด
มันจะไม่กิน
ลองที่ดินอ่ะ
มันไม่โอเคใช่
โอ้ รอบคือเหรอ ทีนี้คุมเลย
เร็ว
ติดตะเพียนกัน ร้อย เอ้ยติดอันนี้นะวะ
นี่เดียว
อืม
ทำไปเลย ติดกันไหม
นี่ครับรอบนี้จัดไปไล่ตัวเลยครับตะเพียนใส่ขนาดกว่ามือหนึ่งตัวนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปต่อตีตรงอื่นกันก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาต่อตีตรงนี้อีกทีกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อไม้ที่เราได้ปลาตะเพียนนะครับ ต้องดับกล้วยก่อนนะ ดับกล้วยก่อน
เป็น
โอ้ได้ทางแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวแม่เหล่าดูก่อนนะ
นั่นลูกปลาเต็มหมดเลย
ได้หรอกละ
นั่นเต็มหมด
เดี๋ยวไม่ตามไปก่อน
ฮะ
ว่าให้ตำปั้นมั้ง
กลับไปแล้วไม่เป็น
โอ้ป้า กับอยู่มาตื้อกองนะ
โจรจ้ะเดี๋ยว
ได้มั้งไหมก่อน
ได้น้องได้ โจรจ้ะเดี๋ยว โอเคครับ คราวนี้รอบนี้ได้ปลาโม่ตะกลับกันนะครับนี่ ก็ รอบนี้ได้ไม่กี่ตัวนะครับตรงไรมันคงตกใจแหละกา วายนี่ก็ไปเนี่ยลูกโตไม่เลยนะครับ
จอลุดแล้ววันนี้
<laughs> ก็เมื่อกี้โจร <laughs> ลุดหลานนะครับ โอเคครับผม ยังไงก็ ถือว่าวันนี้ได้นะครับได้ <laughs> ว่าแน่ หน้าตัวชลประทานนะครับ ได้ครับวันนี้ได้ถือว่าปั้น วันนี้มาครับน้องฟิวและก็น้องเป็ดนะครับ มือกลอง <laughs> อะไรก็อยาก มือกลองจำนั่น <laughs> ก็น้องเป็ดไม่ได้ไปกับปุ้มไล่วันเลยนะครับ นี่ก็ได้โอกาสนี้ก็พาน้องเป็ดมาด้วยนะครับ นะครับมาดูผู้นานร่วมกันนะครับ นี่ครับผู้นานรวมตัว จะได้นะครับก็มีปลาตะเพียนหนึ่งตัวนะครับสวยๆนะครับแล้วก็เป็นลูกปลานะครับลูกเก้า แล้วก็ปลาช่อนด้วยนะครับนี่ ก็มือนี้ก็มือเติบเลยนะครับ โอเคครับผม ก็ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชมคลิปตอนนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเค